ค่ะชื่อญาณกรค่ะเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อค่ะ
ความประทับใจค่ะที่อบรมกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านค้าปลีกค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยได้ยินชื่อเสียงของทางสถาบันมานานแล้วอะค่ะว่าค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับเรื่องของเกี่ยวกับวงการที่เป็นเรื่อง Retail ทีเนี้ยประกอบกับทางโรงพยาบาลเองอะกำลังอยากเพิ่มเติมความรู้ทักษะตรงนี้ก็เลยติดต่อไปก็หลังจากที่เข้าเรียนอบรมออนไลน์ก็ประทับใจมากเพราะได้ความรู้ใหม่ๆที่ไม่เคยได้เรียนที่ไหนมาก่อนเลยอะค่ะ
มีการนำไปใช้ประโยชน์จริงไหมคะจากที่อบรมกับทาง REA
อ๋อมีค่ะอย่างทางวิวเองเนี่ยทำได้ด้านการตลาดเราก็จะเอามุมความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้ในเรื่องของพวกสื่อ POSM ต่างๆที่อยู่ในหน้าร้านหรือการสื่อสารภายในเรื่องโปรโมชันหรือวิธีการทำยังไงเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รับประโยชน์สูงสุดในการจัดการภายในโรงพยาบาลนะคะ